สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมาเอามันแซงกับแม่จันลานะครับ มืดแหละ อันนี้ก็สิมืดแหละ ประมาณ6 โมงกว่าในตอนนี้ ถ้าเบิ่งในกล้องมันอาจจะยังสว่างอยู่เนาะ แต่ว่า เบิ่งในสภาพความเป็นจริงอ่ะมันมืดแล้วนะครับ เริ่มมืดลงไปแล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นไปไสหรือเพิ่นมาหรือยังจากการไปขุดมันแซงนะ เห็นบ่ บ่เห็น บ่เห็น
มันมีโทรศัพท์
มา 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 เพิ่นเพิ่งออกไปหรือเปล่า ไปซื้อแนวกินอีกหรือเปล่า อ่ะ แต่หมาอยู่เฮือน มีแต่หมาอยู่เฮือน คนบ่อยู่ อันนั้นก็คือคนนั่งหันหลังมานี่เนาะ
อันไหน
นั่นเด้สีฟ้านะ ข้างหน้านี่นะ ตรงนี้
อ่า
คือขนาด เนี่ย ตรงเนี้ย คือขนาด
เออใช่ว่ะ
คือคนนั่งหันหลังมานี่โคตรน่ากลัว
เออว่ะ
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งในบ้านว่าสิเห็นเพิ่นอยู่บ่นะครับ โอเค ไป เถอะ
ดู
มา
แบบขนมันขึ้นอ่ะ
ขนมันขึ้นเต็มเลยนะ เริ่มเปลี่ยนจากตัวดำเป็นขาวแล้ว อันนี้ถือว่ายาดีมากเลย นะ ที่เราใช้ ที่เรามาฉีดให้ ไปเดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นใน บ้านก่อนนะครับ ว่าเพิ่นสิซื้อ แนวกินหรือเปล่าเนาะ ว่าช่วงนี้แอดมินอยากเบลอๆหน่อยนะครับ อาจจะเว้าแบบ คิดคำบ่ออกนะ <laughs> นอนน้อยแต่นอนนะนะครับ ช่วงนี้ โอ้เพลียขนาด เพราะว่าต้องรับออเดอร์จนดึกจนดื่นเนาะ บางที หลังเที่ยงคืนเราสิมาอ่านมื้อใหม่เด้อครับ เพราะว่าบ่สามารถที่สิตอบ ออเดอร์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงปานนั้นนะครับบ่แม่นระบบ AI นะครับ ก็คือให้เลทได้ถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็เกินคนแล้วนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาอีกประมาณ6 โมงถึง7 โมงเนาะ เดี๋ยวก็ มาอ่านอีกนะครับ ถ้าผู้ใดทักมาดึกๆก็ใจเย็นๆเด้อครับ ผมก็สิ พยายามตอบให้มันเบิดนั่นล่ะ เนาะ ก็อย่าทักมาหลาย เราก็ต้องการการพักผ่อนนำนะครับ อันนี้ก็ ผมก็มาซอกหา แนวไปขายให้อยู่เด้อครับ <laughs> มันแซงแม่จันลานี่ก็จะเพิ่นไปใส่เนี่ยสิไปหาเพิ่นอยู่นี่ครับ เข้าไปในบ้านว่าจะเห็นเพิ่นอยู่นะครับ บรรยากาศก็มืดแล้วมืดพอแฮงแล้วตอนเนี้ย ก็บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ไสนะครับ เอ้า โอ้ย หมาตัดหน้ารถเบรกบ่ได้ <laughs> โอ้ยได้ย้อนเบรกทัน อีกน้อยเดียวนะครับ โอ้ โหดจ้ะ หมาไล่ไก่มาเอานี่มาอีกแล้วโอ้ยจะแม่นมาหลายบาทนี่ โหดสะดอก โอเคมานี่ก็หาบ่เจอนะครับ ถ้าเพิ่นไปไสนะเพิ่นจะยังบ่มาจากไอ้ ป่านะครับเพราะว่า ปกติถ้าเพิ่นมาจากป่านี่เพิ่นสิ เปิดไฟไว้เปิดโทรทัศน์ไว้นะครับอันนี้น่าจะ บ่ได้มาจากป่านะครับโอเค <laughs> รอบบ้านดงสารนะรอบนึง เดี๋ยวผมสิไปเล่นอยู่เฮือนสแมัทแป๊บนึงเนาะแต่ว่าสแมัทบ่อยู่นะครับสแมัทไปกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวไปเล่นอยู่เฮือนสแมัทแป๊บนึงแล้วก็สิ ไปหาเพื่อนอีกรอบนึงก่อนครับถ้าบ่เห็นก็สิเมื่อเลยนะครับ โอ้ยมื้อนี้พลาดเลย FC อยากมาเบิ่งว่าแม่จันลาเพิ่นสิได้มันแซงหลายบ่แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่มานะครับ เพิ่นก็ไปขุดมันแซงหั่นแหละมันดึก ยังบ่มา โอเค เทยน้อย มาสิมา แวะพักก่อนนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ <laughs> มื้อนี้เรา อันนั้นขนาดเลย โอ้เกือบ ส้นหมานะครับ <laughs> เหนื่อยอีหลีหาแม่จันลาก็บ่เห็นนะเพิ่น ยังบ่มาจากป่ามืดแล้วเด้นี่เพิ่นก็ยังบ่มาอยู่ 6:30ละมืดเลยครับเปิดไฟไว้ล่ะแต่ละเฮือน แต่เพิ่นก็ยังบ่มานะครับโอ้ โอเคเดี๋ยวเฮาสิ ไปใหม่อีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวพักอีกจัก20 นาทีก่อนเดี๋ยวไปนะครับผม โอเคไปแล้วสวัสดีครับ